สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูการติดตั้งระบบ Background Music เป็นตัวนี้นะครับ ผมของยอดตัว สถานที่ก็จะเป็นเนี่ยฮะ เป็นห้าง Jas Urbern ศรีนครินทร์ระบบก็จะเป็นระบบ Background Music ก็พาไปดู ร้านของลูกค้าจะเป็นร้านที่อยู่ในห้างนี้นะครับห้าง Urban Jas Urbern พื้นที่ 300 ตารางเมตร ประกอบไปด้วยลำโพง 8 ตัว แล้วก็แอมป์1ตัวบลูทูธ1ตัวเนี่ยพื้นที่เป็นแบบนี้ครับผม ก็จะเป็นร้านตุ๊กตาคีบ ร้านตุ๊กตาคีบนะฮะก็มี ตัวตู้ตุ๊กตาอยู่เยอะแยะมากมายเลย ก็เขาเปิดวันที่ 10 เมษายนครับ เปิดไปแล้ว เราก็ติดตั้งให้เขาเรียบร้อยไปแล้ว ก็จะมีขั้นตอนในการติดตั้งก็จะมี เริ่มตั้งแต่ การ กำหนด จำนวนลำโพงกำหนดจำนวนลำโพงเสร็จแล้วก็เข้าไป ติดตั้ง ก็คือเริ่มตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมฮะช่างเขาก็กำลังหาจุด เจาะลำโพงอยู่ เจาะดอกลำเจาะติดลำโพงเจาะเพดานนะฮะเพื่อจะติดลำโพงเนี่ยนี่เป็นการ mark เสร็จแล้วก็จะทำการเจาะ เพื่อว่าจะเอาลำโพงเข้าไป ใส่เข้าไปติดไว้บนเพดานฮะ และตัวนี้ก็คือ mark กระดาษ mark ก็จะมีอยู่ในกล่องลำโพงทุกกล่องฮะซื้อ1กล่องก็จะมีแถม marker ตรงนี้ไว้ให้ ก็เอาไปจัดการ mark แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปคือเจาะอันนี้คือเป็นการวัด สายลำโพงนะว่าสายลำโพงใช้ประมาณเท่าไหร่ อันนี้คือเจาะ ละเริ่มทำการเจาะเสร็จแล้วก็จะเอากล่องตัวนี้รองไว้ เพื่อรองเศษผงนะฮะที่จะหล่นลงบนพื้น จะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากไปตามเก็บตามกวาดครับ ก็ ต้องรับผิดชอบต่อพื้นที่ลูกค้าด้วย เราทำเลยเราก็ต้องเก็บ ทีนี้เราเอากล่องมาลองไว้ก็จะ เก็บน้อยหน่อย อาจจะมีบ้าง ที่มันกระเด็นออกไป สุดท้ายคือตรงนี้ฮะ ตรงนี้ก็คือ ได้ทำการ เดินสายไปบนฝ้าเพดานหมดแล้ว แล้วก็ลำโพงแต่ละตัวก็จะ หย่อนสายมาไว้ตรงจุด ที่เจาะไว้ เสร็จแล้วก็ เราก็จะ นำลำโพงขึ้นไป ไวริ่งสาย แล้วก็ดันลำโพงขึ้นไป เพื่อจะ ติดตั้งไว้บนเพดานใช้งานต่อไป